สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพายภูเงิน family ค่ะ วันนี้ มาในช่วงเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พามาดู บ้านน้องภูเงินนะคะ โอ้ มีต้นมะละกอด้วยนะคะ มีต้นกล้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู แปลงผักนะคะ ตามที่จริงนะหมู่บ้าน20หลังเขาเรียกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แต่ว่าติดปากกันเรียกเป็น หมู่บ้าน20หลังนะคะ โอ้ อันนี้มีผักชีลาวด้วยนะคะ ผักชีลาวคุณแม่ก็ปลูก อันนี้เป็นคุณแม่ปลูกนะคะ อันนี้ผักอย่างผักอีตูบอก นี่ก็แตงกวาโอ้ ปลูกเองนะนี่ ปลูกเองนะคะ โอ้เยอะแยะมากเลยนะคะ ผักหลายชนิดมีต้นพริกด้วย โอ้เยอะแยะ แล้วก็มีต้นกล้วย อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองหรือเปล่า กล้วยหอมทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอ ตำส้มตำทุกวัน <laughs> ตอนเที่ยงตำส้มตำทุกวัน อันนี้ก็ต้นมะละกอเหมือนกัน ตินต้นมะเขือ มะเขือพวงน้อย มะเขือน้อยนะคะ มะเขือพวงน้อย พวงเล็กๆเอาไว้ตำส้มตำ มีถั่วฝักยาวด้วย อะไรนี้มาดึงกันไว้นี่ ป้าถั่วฝักยาว ยาวจริงๆนะคะ บ้านน้องภูเงินปลูกทุกอย่าง <laughs> ปลูกทุกอย่าง ปลูกผักนะคะ เราจะมุด เพราะว่าคุณแม่ปลูกไว้เยอะมากนะ อันนี้ก็มีต้นมะเขือ โอ้ย ออกลูกแล้วนะคะ ต้นมะเขือ ต้นมะเขือ ต้นหอม โอ้ย ผักหลายชนิดมาก อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขาม ยังไม่ ออกลูกเกิดลูกเกิดผลนะคะ อันนี้ต้นกล้วยที่แบบว่า ออกเครือแล้วคุณพ่อก็จะตัดออก ตัดทิ้งเพราะว่ามันออกได้เครือเดียว มั้งนะคะ โอ้มะละกอ หนูก็รู้ชื่อผักไม่หมดหรอก <laughs> เบอร์เบอร์บะบะ เบอร์เบอร์บะบะนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นพริก ต้นพริกนะคะ มะละกอแบบ ลูกใหญ่มากนะคะมะละกอบ้านน้องภูเงิน อันนี้น่าจะเอาไว้กินสุก <laughs> น่าจะเอาไว้กินสุกน้องช้างกินมะละกอไม่ได้นะมันเป็นยาง นี่ก็ต้นพริกนะคะ เราพาไปหาภูเงินกันเถอะเรา โอ้ยสะออนแต่แตงกวานี่แหละ หน่วยใหญ่แห้ง เราไปหาภูเงินกัน เข้ามาดูสวนผักน้องภูเงินเซิร์ฟๆนะคะคุณแม่ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างเอ้าอังกูลไปไหนแล้ว สงสัยน่าจะไปกับคุณพ่อ เด็กน้อยกำลังคึกคัก ภูเงิน เงินสวัสดีครับเร็ว รับแสงแดดยามเช้า <laughs> ยามเช้า แหมแต่ที่ตรงป่าหญ้าแต่ก่อนนี้ปลูกต้นกล้วยนะคะปลูกต้นกล้วยเรียงแบบเยอะมากนะคะต้นกล้วยเยอะมากคุณพ่อเลยโละทิ้ง โละทิ้งแล้วมาปลูกหญ้าหมดเลย เหลือต้นกล้วยแค่ ไม่เยอะนะคะโอ้ลืมพาไปดูบ้านน้องภูเงินก็ปลูกลำไยเหมือนกัน ต้นลำไยต้นมะม่วงแล้วก็ต้นน้อยหน่าบักเขียบ บักเขียบ แต่ลำไยก็ได้กินลูกนะเยอะมาก <laughs> ภูเงิน ทำอะไรนะ จะเอ๋เอ้ย ดึงหางคุณแม่แล้ว ภูเงินครับเอามานี่เร็ว เด็กน้อย เด็กน้อยออกมานี่เร็วเด็กน้อย เด็กน้อยขี้ดื้อ โอ้คุณแม่ใบเฟิร์นนี่กินอร่อยเนาะ ภูคือขนเยอะแถวภูเงิน มาแล้วตอกแตกตอกแตกมาแล้ว เออ มาอะไรนี่ใครเรียกมา <laughs> ไม่ได้เรียกมาด้วยนี่ <laughs> เขาเรียกตั้งนานแล้วภูไม่มา เยอะออกมาแล้วไอ้ห้อยห้อยน้อย ท้องก็ห้อยคอก็ห้อยนะคะ สวัสดียามเช้าครับผม เออ ไปไหนน่ะ ไปนู่นแล้ว เอาจะนอนแล้วบ่ โอ้ไล่ไก่ไล่ไก่ <laughs> โอ้เด็กน้อยไล่ไก่ เอามีถอยหลังถอยหลัง เอามีเดินถอยหลังด้วย เออ <laughs> วิ่งวิ่งเข้าหาคุณแม่ คือบอกกล้าไปไล่ไก่ละภูเงิน มุดเข้าไปใต้ท้องคุณแม่แล้วเอามานี่มา เอามาเร็วมา เยอะจะกินนมก็กินผิดข้าง นับวันยิ่ง ยิ่งดื้อนะคะนับวันยิ่งดื้อ <laughs> 1 เดือนยังเท่านี้ 2-3 เดือนจะเท่าไหนคะ คงเข้าไปป้อนผลไม้ให้กับแม่ใบเฟิร์นไม่ได้หรอกนะเพราะว่าป้อนแล้วไม่ภูไม่ได้กินด้วย <laughs> แข็งแรงด้วยนะแรงเป็นช้างที่แรงเยอะ โอ้โหกินนมกินนม เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆ <coughs> เฮ้ย แต่ภูจะเล่นแรง โอ้แมงแมลงหวีวะนี่ ตอมอึช้าง อร่อยไหมครับ เออ ห้อยเอ้ยห้อยห้อยทั้งท้องแล้วก็ไปหาคอ โอ้ยขนหางเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เวลาโดนแสงแดด หาง <laughs> เรืองแสงบอกภูเงิน เออนอนน้อยก็ออก นอนน้อยก็ออกนะคะ เออ อร่อยอร่อย เด็กกำลังจะเร่งโตนะคะ กินอย่างเดียว กินเล่นกินนอน แต่ว่าถ้าได้กินถ้าหิวจะจัดนี้ดูดสองเต้าเลยนะคะ ดูดข้างนู้นแล้วก็มาดูดข้างนี้ เออ ดันเลย ดันใส่นมเลย เออ ดูมือนะคะ มือ น้อยๆนะคะงวงน้อยๆ โอ้ยหน้าผากก็ขาวเนาะโอ้มีโหนกโหนกนี่เหนียวโหนกหัวนะคะ เออ มีคุณพ่อคุณแม่จะขี่หลังภูเงินไหมครับ หลังภูเงินน่าขี่มากเลย ทุกซอกทุกรูขุมขนนะคะ เออมาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เป็นขวดๆอยู่บนหัวนี่ จะมาหาอะไรไม่มีนมให้กินหรอก อร่อยอร่อย แจะปากแจ๊ะๆเลย โอ้ เป่าดังก็เป็น คุณแม่เป็นอะไรอีกนี่ ต้องให้พี่ควรมาดูแล้วนี่ เดินตามมา มาเร็วมา มาเร็ว ที่ประจำ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจช่วยอุดหนุนผลไม้น้องภูเงินด้วยนะคะ ผลไม้สมทบทุนซื้อเหล็กสร้างบ้านหรือว่าผลไม้สร้างบ้านให้กับน้องภูเงินนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่จ๋าให้น้องภูเงินได้มีบ้านไว้หลบแดดหลบฝนนะคะเผื่อให้คุณป้ากับน้องน้ำฝนกลับเข้ามาอยู่บ้านหลังเดิมนะคะ ถ้าบ้านหลังเดิมก็จะประมาณนี้นะคะ เสาก็งอสองเสาแล้วก็เป็นเสาที่เล็กนะคะ เสาที่เล็ก แล้วก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอไว้หลบแดดหลบฝนให้คุณป้ากับน้ำฝนอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าสร้างลงใหม่เสร็จแล้วก็จะเป็นบ้านของน้องภูเงินกับคุณแม่ใบเฟิร์นนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC อุดหนุนผลไม้น้องภูเงินด้วยนะคะ ไลฟ์ประจำเลยก็จะเป็นช่วงกลางคืนนะคะ ช่วง 6:30 6:40 50นะคะ ไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆน้องภูเงินด้วยนะครับภูเงินฝากช่องเลยลูก อ่ะฝากช่องกับคุณพ่อคุณแม่เร็ว โอ้ยมีแต่จะกินอย่างเดียวนะคะ กินกินกินอย่างเดียว มาอะไรกันนี่ โอ้ยหูก็มีอันนี้ เหมือนเป็นหนัง เป็นหนังเลยนะคะ หนัง โอ้ยมันจะกระจีมาบายอะไรเท้า <laughs> โอ้ยคือแรงเยอะแท้ภูเงิน แรงเยอะมาก <laughs> แรงเยอะมาก ไอเด็กน้อยแรงเยอะมากเลย เออ เข้าปากแล้วนะ เข้าปากไหมนะ อ่ะคันคันคอ เออ คันคอ เด็กน้อยคันคอ <laughs> ติดเข้าคอแล้วมั้งนะ เออ อะไรอยู่ในคอนะโห เจ้าของมาเบิ้งนี่นี่เพิ่นกินหยังเข้าไปในคอนี่ กินอันใบอันนี้ไหม เฟื่องบ่คล้ายๆกับเฟื่องนะ เฟื่องติดในคอแท้ๆเลยนั่น เพิ่นเอาเข้าไปในปาก ใช่ไหมเห็นอยู่เห็นจับอยู่ไม่รู้เอาเข้าปากไหม เหมือนหญ้าหรือเหมือนเฟืองเหมือนหญ้า หญ้าแห้ง ออกได้ไหมครู ได้อยู่บ่ ถ้าเดินมาก็แสดงว่าได้แล้วมั้งนี่ ยัง มันกินไม่ได้ ไปไล่ไก่เร็ว ไก่มาแล้วนะ เออหูกลางใส่เลย <laughs> หูกลางใส่เลย เออ เขากลัวอยู่บ่หูกลางๆแบบนี้เขาไม่กลัวหรอก ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ สวัสดี ครับผม